โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม INSIDE และเป็นแนวเกมที่ผมเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงมาตลอดนะ ซึ่งนะอ้วนเป็นคนที่ไม่ชอบเล่นเกมแนวสยองขวัญ terror thriller อะไรพวกนี้นะครับ โอเคให้เราเริ่มกันที่เป็นเด็กน้อยเสื้อแดง ซึ่งมีนามว่าอะไรสักอย่าง ไม่มีอะไรแนะนำทั้งสิ้น เป็นเกมแนวเอ่อเส้นตรงอารมณ์แบบเหมือนฉาก ทู ดี นะครับ เหมือน Mario Contra นะ เอาข้างหน้าทางตันนะน้อง อ๋อรอดได้ด้วยตัวเล็กอุ้ยอุ้ยรถก็ติดเครื่องอะไรอะ่ะ วิ่งผ่านไปได้ไหม เป็นเกมอารมณ์แบบว่า ทู ดี แล้วมีฉากฉากซ้อนเป็นเอ่อ ทรี ดี ข้างหลัง สวยนะ แต่เป็นเกมเก่าแล้วครับไม่มีคนยืนอยู่สองคน มันต้องสเตลอะ เปิดไฟทำไม เฮ้ย มึงจะเดินมาไหม ต้องใส่หน้ากากเหมือนไมเคิลเมเยอร์ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปครับ รอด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  ไอ้นี่เหมือนตู้อะไรในดราก้อนบอลเลยอะ เหมือนตู้ทดลอง เอ่อ อะไรสักอย่าง ทดลองมนุษย์ มันมีนกด้วย ทำอะไรได้บ้างกับตู้นี้ เอาขึ้นไม่ได้อ่ะ ทำไงอ่ะ อ๋อ ดันตู้ไป ล้มตู้ อ๋อ แล้วดันไปได้ครับ นี่ไง อัจฉริยะ เดี๋ยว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  ไอ้เหี้ยเขามีหมาด้วย สยองขวัญอยู่นะ คือเราหนีจากอะไรเราไม่รู้อะไรเลยด้วยซ้ำ อุ๊ย เฮ้ยหมาเห่า ชิบหายแล้วหมาเห่า ไอ้เหี้ยต้องไปเอากล่องนู้นมาแน่ๆเลย เดี๋ยวมันจะทับหัว ต้องไปฝั่งนู้น ฮึบ ถึงไหม ถึงด้วย โอเค มันเหมือนที่ไหนสักที่ ทำไมต้นไม้แม่งต้นใหญ่น่ากลัวจังวะ เหมือนอยู่ในป่า เขาเรียกอะไรอ่ะ ป่าแห่งเวทมนต์ในแฮร์รี่แหละ เอาเฮ้ยเขาเห็นเหรอ อุ้ยหมาเห็น ไอ้เหี้ย ไปดิ ไปดิ วิ่งสิ โอ้โห หมาว่ายน้ำโคตรไว โอ้ เฮ้ยเหี้ยขนลุก โดดมาสิมึงอ่ะ ไอหมาโง่ พี่จะตกใจ <laughs> หมาไม่ว่ายน้ำไวมาก โหน้องแสดง น้องแสดงใจเย็น เราไม่รู้เป้าหมายเลยเว้ย ถ้ามีอะไร jump scare มานี่กูอยู่ไม่ได้แน่เลยเนี่ย เสียงอะไรอ่ะ เสียงเสียงเหมือนมีอะไรเศษหินตกโอ้เสียงรถ เอาไม่หลบก่อนนะ รถมันจะมาทางนี้ปะเนี่ย แล้วโอ้ยเขายิง กระสุนยาสลบโอ้โห หรือว่าเราต้องปล่อยให้รถไปก่อนวะ เฮ้ยอ๋อเราต้องรอตรงนี้ให้รถผ่านก่อนเว้ย แต่รถมาแล้ววิ่งกลับมารอครับ หรือว่าเราต้องไปให้ทัน โอ้ถ้าเราไม่ถึงตรงนี้รถก็ไม่มา หรือว่าเราต้องวิ่งให้ทันวะ เฮ้ยมีซอกหลบอ๋อนี่ไง โอเค จอดไหม ก็คือถ้าวิ่งวิ่งอยู่แล้วแบบป่าอย่างเงี้ยนะถ้าเจอแบบ เซนทอร์อะไรแบบนี้จะไม่แปลกใจเลยเจอมิโนทอร์อยู่ในป่าอย่างเงี้ยตายฟรีๆไปสองตัวเสียค่าโง่ มันอารมณ์เป็นเกมเหมือนแบบอุ้ยเรารถจอดเป็นเกมเหมือนแบบต้องตายก่อนถึงจะเข้าใจอ่ะ กูไปได้ปะเนี่ย โอ้ยแล้วมันมีไฟ โอ้โหแล้วเขาวิ่งไล่ไอ้เหี้ยไปดิวิ่งเร็วเร็ว โอ้โหโดนจับ ฉะนั้นแล้วเราจะต้องรอใช่ไหม รอจนกว่าเขาจะไปเหรอ มันรอไม่ได้ มันเหมือนต้องให้เขาเห็นเว้ย ประเด็นคือเราจะรอดได้ยังไง อ๋อเราวิ่งสะดุดขอนไม้นี่ ถ้าเรากระโดดแต่แรกเราอาจรอดก็ได้ หมาดิ ความเร็วเป็นของปีศาจไอ้ดม ทัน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 อย่างเงี้ยทัน อ้าว แล้วโดนดักอย่างเงี้ย เมื่อกี้ถูกแล้วคิดว่าถูกแล้วโดดข้ามขอนไม้คิดว่าถูกแล้ว โอ้ เฮ้ยรอให้รถผ่านแล้ววิ่งได้อย่าอย่าส่องไฟมา ไม่โดนไม่โดน เออ อุ้ยหมา ไม่นะไม่นะสุดซอยสุดซอยมรณะอ๋อ มันต้องโดดแล้วอะโอ้ยจมน้ำ ไอ้เหี้ยเกมแม่งทำขนลุกจัด อุ้ยพวกนี้ก็ไล่ล่าเราอยู่อะ เราออกไปเราโดนยิงปะเนี่ย ดำได้ไหมเฮ้ยดำได้ ดำน้ำได้ โอเค มีปอดหมดไหม เฮ้ยมีเริ่มสะอึกแล้วเริ่มสะอึกแล้วเริ่มสะอึกแล้ว เดี๋ยวมันส่องไฟมาเราค่อยดำนะ โอเคผ่านแล้วครับรอดแล้ว โอ้ยชีวิต หูเศษซากไอ้เหี้ยซากหมู หมูปะน่ะไอ้หมูหมูตาย ไอ้เหี้ยเป็นเด็กน้อยตัวเล็กๆต้องมาหนีการไล่ล่าของกลุ่มอาชญากรอะไรสักอย่างมันใส่หน้ากากไมเคิลเมเจอร์ด้วย ฆาตกรโรคจิต แล้วมันมีเศษซากหมูอย่างนี้แล้วจะประติดประต่อเนื้อเรื่องยังไงอ่ะ โหไล่ข้าวโพดอีกแล้ว เหมือนในหนังฆาตกรรมเลยอ่ะ ไร่ข้าวโพดอ่ะเหมือนในหนังฆาตกรรมเก้าสิบน่ะแม่งวิ่งไล่กันในไร่ข้าวโพดอย่างเงี้ย แล้วที่นี่ที่ไหนอีกเนี่ยมีไฟด้วยเฮ้ย รู้สึกว่าจะชอบความมืดมากกว่าชอบแสงไฟนะ แทงเป็นไร่เหรอ ฟาร์มปศุสัตว์เหรอโอ้โหเหี้ยสร้างหมู ทำไมหมูมันติดเออหมูมันตายเหรอหมูมันติดโรคอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อลูกเจี๊ยบ โอ้ยโอ้ยตรงนี้มีเชือก โอเค กูก็จะเข้าประตูอยู่นั่นไม่เห็นเชือก ยังไงอ่ะอ๋อเวียงเวียงเวียงเข้าตรงนี้ใช่ไหม ขวา ซ้าย ขวาแล้วจ้ำ โอเคครับผมเราเข้าในร่มละ อะไรอ่ะคันโยกอะไรอยู่ข้างล่าง กระโดดเสียงดังมากโอ้เป็นโรงงานเหรอ เป็นพาโซ่ให้แก้ใช่ปะ อ๋อเราจะต้องยิง อันนี้มันเป็นเครื่องอะไรอ่ะ จะต้องให้ทำทำให้ฟางก้อนข้างบนอ่ะร่วงลงมา โยก แล้วไงอ่ะ เอาโยกแล้วก็ไม่ติดอ่ะ มอเตอร์กำเนิดไฟ อ๋อต้องติดเครื่องก่อนเนาะ ติดแล้วติดแล้ว รอบมาแล้วโหเสียงเครื่องมึงเน่ามาก อ๋อเป็นเครื่องเป็นเครื่องปั่นฟางครับ ก็ต้องดึงค้างไว้ด้วยเนี่ย แล้วไหนอะไม่เห็นร่วงอะ ไม่ใช่แล้วเราต้องเอาฟางมาใส่หรือเปล่า เราต้องทำยังไงถึงจะมีฟางมาใส่ หรือว่าต้องออกประตูแล้วเอาไปเอาฟางจากด้านนอกมา ประตูมันมีไม้ล็อกอยู่อ่ะ โอเค แล้วฟางอยู่ไหนอะประเด็นอะ หรือฟางอยู่ชั้นบน ไม่มีฟางนี่ แล้วไก่ไก่เข้ามาแล้วไก่มันวิ่งตามเราทำไมอะลูกเจี๊ยบ หรือจะเอาซากหมูไปได้ ไม่ได้อะ อย่าบอกนะกิ้งก้อนฟางก้อนนี้ไปอะ บ้าหรือเปล่า ยังไงวะ โหน้องก็วิ่งไล่จังเลยอะน้องมาแล้ว ผมว่าต้องมีอะไรกับไก่แน่เลยวะลูกเจี๊ยบอะ เราต้องล่อลูกเจี๊ยบเข้ามา เข้าไปในเครื่องเปล่า เอาลูกเจี๊ยบยิงเนี่ยนะเอามาหิดเกิน ข้างบนมันไม่มีอะไรเลย อ่าพ่นคางไว้ได้แม่งจะจะล่วงปะ มันไม่มีเศษฟางออกมามันจะล่วงได้ไงวะ อ๋อ นี่ไงท่อดูด เราต้องไปล่อน้องล่อน้องให้โดนท่อดูดโอเค เข้าใจแล้วพอเข้าใจแล้วตรงตัวนี้เป็นท่อดูดเห็นปะ มีท่อดูดนอนอยู่ล่อน้องให้มาฝั่งนี้ก่อน น้องไก่เดี๋ยวเอาน้องไก่ยิงยิงฟางโอเค เดานะอันนี้เดาทฤษฎีนะ เสร็จปุ๊บเราจะได้วิ่งไปเปิดเครื่องระหว่างที่น้องวิ่งตาม พอน้องวิ่งมาผ่านตรงท่อดูดน้องจะโดนดูดขึ้นไปเพื่อยิงฟางโอเค นี่ไงไอ้เหี้ย กระสุนลูกไก่โอ้คิดตั้งนานนึกว่าต้องไปหาฟางที่ไหน โอเคได้อยู่ เรานี่ก็ไม่ธรรมดานะ โอเคครับผมขึ้นมาได้แล้ว ขึ้นบันไดไปหลังคาโรงงาน น่าจะเป็นโรงงานแปรรูปฟาร์มปศุสัตว์อะไรสักอย่างหนึ่ง โอเคขึ้นมาข้างบน แล้วกูจะลงยังไงอ่ะ จะบอกนะให้โดดลงไปตรงซากหมูอ่ะ จริงปะเนี่ย โอ้โหขาหักไปแล้ว อ่ะไปยังไงอีกล่ะทีนี้ อ๋อรถเข็น บอกฉันทีไม่ใช่รถเข็นใช่ไหมโอเค รถเข็นครับรถเข็น เป็นซับ puzzle ที่บางอย่างอาจจะคาดไม่ถึง ฝนตก เฉอะแฉะ น้ำโคลนขี้หมูฝนตกขี้หมูไหล กูจมโคลนไปแล้ว โหครึ่งแข้ง มันครึ่งแข้งหรือครึ่งเอวอย่างเงี้ย เอ้าเปิดไม่ได้ เอาไอ้เชี่ยปีนได้ อะไรอะตัวอะไรอะ นกอีกากินศพ เย่ อุ้ยเฮ้ยหมูผีหมีผู อุ้ยคน ไม่ได้แดกกูหรอก อุ้ยขนลุก โอ้หมูผี ทำไมวิ่งช้าจังล่ะน้อง ไปไหนเนี่ย น้องชนแล้วน้อง ลกเลยอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะเหมือนปรสิตเอ้ยเฮ้ยเหี้ยขนลุก เหมือนปรสิตอะไรสักอย่างสิงในหมูตัวนี้เว้ย แย่ หมูนี่ผอมก็หล่องเลยอ่ะดูดูเห็นกระดูกเลยอ่ะ เนี่ยตรงนี้มันคืออะไรเนี่ยเหมือนเราจะต้องขึ้นหลังหมู เอ้า เราเอาสมองไปเข้ากับเครื่องไอ้นี่ อ๋อแล้วเราจะควบคุม อะไรวะน่ะ ซอมบี้อ่ะ ไม่ไม่พอเพื่อจะดันประตูอะไรสักอย่าง เราต้องเปิดประตูนี้ก่อน อ๋อเปิดประตูนี้เพื่อให้อีกสองตัวขึ้นมา เปิดไหวไหมเนี่ย อ๋อเอาอีกสองตัวมาช่วยเปิดโอเค ตอนนี้เราควบคุมซอมบี้อยู่สี่ตัวไอ้เหี้ยมันเป็นเกม ไซไฟแล้วตอนดูดูตอนเราเดินเด <laughs> ตัวละครเราวิ่งด้วยนะ แล้วดันไปไงดันให้มันพังเหรอ อ๋อดึงถอยกลับได้ โอเคให้มันพังลงมาครับโอ้โหพอดีแล้วก็ถอดหัวออกมา โอ้แล้วซอมบี้พวกนั้นก็หมดสติไปเฮ้ยเหี้ยล้ำว่ะ โหสะดุ้งจริงอ่ะไอ้เหี้ยช็อตหมูไล่ <laughs> happy คนเลี้ยงหมู เนี่ยไอ้หนอนพวกนี้ได้เลยเนี่ยตัวขาวๆน่ะใช่หนอนหรือแสงเงาวะน่ะ ผมมี puzzle เรื่อยๆให้แก้เรื่อยๆจริงๆอืบอ๋อ เฮ้ยเช้าแล้ว อย่างนี้ค่อยน่าอภิรมใจหน่อย ไม่มีเสียงฝนไม่มีอะไรสยองสยองให้เราตกใจ อุ้ย ซอมบี้อะไรยืนเรียงเป็นตับเลยล่ะ เขาทำอะไรกันอะ ต่อแถวรับอาหารเช้าเหรอ มีโซ่ห้อยลงมามีรถเข็น อ๋อ โอเค เขาเข้าแถวทำอะไรกันอะ น่าจะเกี่ยวข้องกับไอ้พวกนั้นเลยที่เอ่อที่จับเรามาที่เรากำลังหนีอยู่ โอ้โห อึ๊บ โซ่เส้นบัลเริ่ม แล้วไงอ่ะ อึ๊บ เฮ้ยนก แสงหุยแล้วไม่มีกรงอะไรเหมือน กรงขัง ข้างล่างเป็นแผ่นไม้วางๆเหมือนจะมีหลุม ข้างบนเป็นกล่องที่ถูกมัดเชือกไว้ เราวิเคราะห์ก่อนนะ แล้วยังไงต่อ มันต้องมีประตูต้องเปิดอีกแน่เลยกูว่านะ บันได โอเคแล้วก็มาฝั่งนี้ใช่ไหม งั้นเราต้องไปดันกล่องอะไรสักอย่างอ๋อมีสวิตช์ อ๋อเป็นลอกครับผม อ๋อลอกหมายถึงว่าจะให้เราขึ้นใช่ไหม อย่างนี้เราต้องไปดันอย่างเมื่อกี้ก่อนเมื่อกี้เห็นมันดันได้ดันให้มันหันมาใกล้เรา ดันได้ก็เฮียแล้วมันติดแค่นี้นี่หว่า แล้วเราจะต้องขึ้นไปข้างบนนู้นเหรอ เราต้องยกขึ้นพอแค่ แค่เราปีนได้ก็พอ ปีนได้อยู่แล้วจะถึงได้ไงวะ อืม โอ้ถ้าเราขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งแล้วค่อยไปโดดขึ้นได้นี่โอเคเข้าใจละ ประมาณนี้น่าจะถึง แล้วเราก็ไปขึ้นบันไดอีกทีหนึ่ง ปึ๊บ โห น้อง อ๋อไม่ได้คำนวณ แม่งเอ้ย ต้องดันไว้ก่อน สุดละประมาณนี้ได้อยู่โดดถึงปะเนี่ย มันยกสูงจังอะ ฮึบโอเคเฮ้ยมึงโดด <laughs> อีเหี้ยลั่นเอาไหม น้องใจเย็น โหแล้วมันขยับไปแล้วป่ะวะนะอ๋อถึงอยู่ ฮึบ โอเค ฮึบโอเค นี่ไงตู้เซฟ โอเคเราดันตู้เซฟลงไปใช่ไหม เฮ้ยแผ่นไม้เราก็ตกดิ โอ้เอาจะบอกแล้วตายอ่ะ เอ้าไอ้เหี้ยตกแค่นี้ตาย งั้นเราต้องอยู่ตรงนี้ไปเลยครับ ตายปะ ตาย ยังไงอ่ะ คือต้องกูต้องปีนไปบนตู้เซฟเหรอ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่แค่ทำลายแล้วก็เราก็วิ่งกลับ วิ่งกลับ โอเคสวย แล้วเราก็กลับทางเดิมถูกปะ เดี๋ยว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 ขาหักอีกชิบหาย โอเคเราก็กลับทางเดิม แต่ละจุดนี้ต้องมีเสียค่าโง่อย่างน้อยสองตัว <laughs> ไม่ได้ง่ายๆเลย แล้วโดดลงไปกูไม่ตายอีกแล้วเนี่ย โอ้ยพอทนได้อันนี้พอทนได้ทางไหนอะ ดึงออกเหรอ แข็งแรงจังวะ จ้าเอ๋ เฮ้ยมีไฟเทค มีเสียง อุ้ยดึงอะไรออกอ่ะ left behind แล้วมาดึงอันนี้ออกทำไมวะ เสร็จแล้วเหรอ อ๋อทางนี้ไปต่อได้ เมื่อกี้เหมือนดึงปลั๊กออกจากไฟเทค นี่คืออะไรอุ้ยโอ้กูนึกว่าตาตัวอะไร ไอ้เครื่องนั่นเกี้ย เปิดประตู เฮ้ยแล้วทำไมมืดจังล่ะกูจะเอาอะไรมาลองอ่ะถึงจะควบคุมไอ้ไอ้นี่มันเหมือนเครื่องควบคุมซอมบี้รอบนั้นอ่ะ เนี่ยบอกนะเอาไอ้ตู้เซฟมา ไอ้เหี้ยเอ้ยตรงไหนวะน่ะ ไม่ได้มีกล่องอะไรที่เราสัมผัสได้เลยอ่ะ ปิดประตูแล้วยังไงวะ กระโดดเกาะ อุ้ย อ๋อนี่มีซอมบี้อยู่ตรงนี้ อ๋อโอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว โอเคงั้นเราต้องเปิดประตูไว้แล้วเอาซอมบี้เข้าไปทำภารกิจแทน ถึงจะไม่รู้ว่าทำอะไรก็เถอะ มันกระโดดเกาะถึงได้ไงวะ ฮึบ โอเค แล้วก็เอาซอมบี้เข้าไปเอ้า อ๋อคุณคุ้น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 เหมือนเหมือนเคยเล่นเกมใดเกมหนึ่งเลยที่ปลดล็อกแบบเนี้ย โอเคต้องวิ่งวิ่งให้ชนก่อนฝั่งนั้นชนปุ๊บ พอจะเข้าใจได้แล้ว มันจะต้องให้ไฟขาวขึ้นสองอัน โดยการให้ซอมบี้วิ่ง ตัดกัน อ๋อวิ่งเหยียบบนนี้อ๋อบนบนสวิตช์สวิตช์สีขาว ทำยังไงมันถึงจะพอดีล่ะ เอาเอาตัวฝั่งนู้นมาดูก่อน วัดระยะ อ๋อเราต้องปิดประตู แล้วให้ซอมบี้มันวิ่งชน แล้วคราวนี้ วิ่งชนฝาแล้วหลังมันจะเท่ากัน โอเคเข้าใจได้ แต่ตัวนั้นจะวิ่งไถตัวนี้จะวิ่งสุด แล้วก็วิ่งกลับมาพร้อมกัน อัจฉริยะ วู้หวานหวาน